ครับสวัสดีครับนักเรียน ลองนั่งตัวตรงๆเนี่ย นะ ดูมีสง่ากว่าเมื่อกี้หน่อย นะ อย่านั่งหน้าบึ้ง ยิ้มหน่อย นะ ยิ้มจะต้องเห็นอะไร ก็ไม่จำเป็นเนี่ย ยิ้มก็ต้องเห็นแก้มถ้าแย้มมันจะเห็นลายฟัน ทีนี้วัยพวกเราเนี่ยเป็นวัยที่กระตือรือร้น นะรู้จักที่จะ ปรับตัว แล้วก็รู้จักที่จะคบเพื่อน เพราะฉะนั้นในชีวิตและครอบครัวเราเนี่ย ถือว่าเป็น อันดับหนึ่ง อันดับที่สองก็คือ เพื่อนฝูง ใช่ไหม พ่อแม่มาก่อนไหม มาก่อนบางคนนี่ไม่ค่อยสนใจทางบ้านไม่ค่อยสนใจพ่อแม่ นะหรือไม่ฟัง มี นักเรียนบางคนเนี่ยดื้อรั้น ไอ้ดื้อรั้น ประเภทหนึ่ง มีนักเรียนบางคน รู้ดี อวดดี นะมีนักเรียนบางคน เรียบร้อย น่ารัก นะ สุภาพเรียบร้อย ทีนี้ พ่อแม่ทุกคนแหละ ต้องการจะให้ลูกเป็นบุคคลดี อยู่ในสังคม นะหนึ่ง ให้การศึกษา ลูกสอง ให้ความรู้ให้ความรัก คือพูดง่ายๆพ่อแม่นี่ให้ทุกอย่างกับลูกได้ แต่ลูกต้องมาคิดดูหน่อยนะ ลูกๆทั้งหลายเนี่ย นะก็เป็นห่วงหนึ่ง พอนักเรียนอยู่ประถมเนี่ย ไม่เท่าไหร่พอมาอยู่มัธยมเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไหม มีเพราะฉะนั้นไอ้ชีวิตและครอบครัวเนี่ยครูสอนมา2 สัปดาห์แล้ว นะสัปดาห์แรก หน่วยที่2นี่นะหน่วยที่2เราเนี่ยสัปดาห์แรกก็คือในเรื่องของการอยู่ในชีวิตของครอบครัวครอบครัวที่มีความสุขเป็นยังไงครอบครัวที่มีความ ทุกข์มีปัญหาเป็นอย่างไรนะ พอหน่วยที่2เรื่องที่2สัปดาห์ที่แล้ว ก็สอนเกี่ยวกับในเรื่องของ การปรับตัวของวัยรุ่น การปรับตัวของนักเรียนเนี่ยการคบเพื่อน นะพอเขาคบเพื่อนแล้วเนี่ย เพื่อนวัยเดียวกันเพศเดียวกัน กับเพื่อนที่ต่างเพศ นะเพราะวัยนักเรียนวัยรุ่นเนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่า เด็กจะมีการพัฒนาทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคม พร้อม เมื่ออยู่ มัธยม ใช่ไหม เมื่อก่อนมีความพร้อม อยู่ระดับอุดมศึกษา มามัธยมปลายมัธยมต้น นะครูได้บอกแล้วว่า ตอนนี้ โรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเมืองในชนบท นะ มีปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ทั้งนั้น จึงมีหลักสูตร ระบุให้เราเรียนรู้ในเรื่องของ เพศสัมพันธ์ ในชีวิตและครอบครัว เดี๋ยวเราดูผังตรงนี้นิดหนึ่ง นะซึ่งครูจะบอกทีแรกก็ไม่ได้บอกนะเนี่ยในหน่วยที่2เนี่ยชีวิตและครอบครัวเราเรียนรู้เรื่องอะไรมั่ง สิ่งแรกนะครูจะเลื่อนให้ดูนะ ในเรียนไม่ต้องจดให้เราเข้าใจนิดหนึ่งว่าเราจะไปทางไหน มาดูทางแรก เรื่องอะไร เรื่องที่สอง
พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และโรคเอดส์
ครับโรคทางเพศสัมพันธ์ขอเลื่อนมานะลายตาหน่อยต่อไป
การคบเพื่อนและการผูกมิตร
ตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็ เรื่องที่สี่
พัฒนาการทางเพศและการเปลี่
ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในวันนี้ อยู่ตรงนี้ นะ เข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางเพศและรู้การป้องกันทางเพศที่ดีได้ ชีวิตครอบครัวมันก็ ต้องรู้เรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะ ผู้ปกครองพ่อแม่จะต้องรู้ว่าดูว่าลูกเราเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ย รู้การพัฒนาการธรรมชาติของลูกเราได้ดีรู้การเปลี่ยนแปลงของลูกเราได้ดีว่า เมื่อก่อนเนี่ยลูกเราไม่เคยมีความรักกับเพศตรงกันข้าม แต่ทำไมตอนนี้มีความรักกับเพศตรงกันข้าม มันเกิดขึ้น แล้วในระดับวัยพวกเรา ทีนี้การเปลี่ยนแปลงนะครูมีสไลด์เพิ่มเติมให้นักเรียน การเปลี่ยนแปลงนะ ของร่างกายเราเนี่ย นี่ ได้เพิ่มแล้วนักเรียนจบไปแล้วว่าการพัฒนาการทางร่างกาย คือการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเนี่ยพอสมัยนี้เขาบอกว่า เด็กมีเพศสัมพันธ์กันเร็วเกิน อายุยังน้อยเลย เริ่มชวนกันเที่ยวแล้ว อายุ10 ขวบ มีเพศสัมพันธ์แล้วนะลักษณะนี้นะแต่ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันยังไม่ถูกต้อง สังคมยังไม่ยอมรับ แต่การพัฒนาการร่างกายเนี่ยเขาระบุไว้แล้วว่ารูปร่างจะต้องสูงใหญ่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น พอนักเรียนเข้าม.1 มีการพัฒนาการวัยรุ่นเนี่ยเข้าม.1 แล้ว เราต้องอบรมพัฒนานักเรียนใหม่ มีการตรวจร่างกาย มีการ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เอาข้อมูลมีข้อมูล ประวัตินะกรอกประวัติส่วนตัวทำประวัติส่วนตัวนะมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เรื่องรูปร่าง เราจะโตขึ้นเห็นเด่นชัด นะเพราะช่วงเวลาเราคลอดออกมาแล้วเนี่ยการพัฒนาการเราเป็นไปตามวัยของ การพัฒนา เห็นไหมเป็นไปตามวัยของการพัฒนานะอีกประการที่สอง ฮอร์โมนทางเพศทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งกับข้อสองพร้อมๆกัน จนกระทั่งที่เรียกว่าวุฒิภาวะทางเพศ จึงเรียกว่าวุฒิภาวะทางเพศเพราะนั้นเราเลยนะว่าครูบอกว่าอ้าวนักเรียน ชายคนนี้มีวุฒิภาวะทางเพศหรือยัง นักเรียนหญิงคนนี้ มีวุฒิภาวะทางเพศหรือยัง ก็ไม่รู้ ต้อง เราจะรู้ดี สิ่งแรก คนที่มีวุฒิภาวะทางเพศหรือมีความพร้อมจะต้องมีการเกิดอันนี้ ในสไลด์เราระบุเลยนะจะต้องมีการเกิดอันนี้ จึงจะมีความพร้อมทั้ง หญิงและ ชายหญิงและชายนะ ทีนี้ มันพร้อมมาได้อย่างไร มันจะมีการปฏิสนธิได้อย่างไรก็เนื่องจาก การพัฒนาการทางร่างกาย 1. โตขึ้น 2. ฮอร์โมนเพศทำงานมากขึ้นใช่ไหม โตขึ้นฮอร์โมนเพศทำงานมากขึ้น สิ่งที่ จะบ่งบอกเด่นชัดจากสไลด์เพิ่มเติมตรงนี้ ต่อมควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายเรา เราโตเพราะอะไร เขาบอกโตเพราะอาหาร อาหารไม่ให้เราเจริญเติบโต โดยมีร่างกายเรามีต่อม ในร่างกายต่อมควบคุมการเจริญเติบโต รวมถึงต่อมเพศด้วยเอาดูสไลด์เพิ่มเติมนะครับ นักเรียนดูตรงนี้ ต่อมควบคุมการเจริญเติบโต นะทีนี้ทั้ง4ต่อมเนี่ย เป็นผลต่อร่างกายเรามาก ขาดต่อมใดต่อมหนึ่งไม่ได้เลย เพราะนั้นผลต่อร่างกายเราก็คือต่อมใต้สมองนี่แหละ มันจะขับฮอร์โมนออกมาให้เราเจริญเติบโต ใครที่ขับฮอร์โมน ต่อมใต้สมองขับฮอร์โมนมามากก็รูปร่างโตใหญ่ ต่อมฮอร์โมนขับมาน้อย รูปร่างเล็ก เล็กแกรนเพราะฉะนั้นต่อมใต้สมองนี่ต่อมบัญชาการเลยนะ อันนี้เป็นการทบทวนนะต่อมไทรอยด์ต่อม หมวกไต ต่อมเพศ ทีนี้การเจริญเติบโตเนี่ย สองต่อมไม่เป็นไรต่อมเดียว นะเปลี่ยนเป็นต่อมเดียว